สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมสตาร์คุงครับผมกับเกม AvatarStar เฮ้ยซึ่งเกม AvatarStar มีความรูปแบบหลากหลายเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น skill heal skill อะไร skill dungeon อะไรได้อย่างนี้นะครับผมซึ่ง skill AvatarStar ไอ้ AvatarStar จะมีหลายสายนะผมซึ่งผมเพิ่งสร้างแค่ตัวเดียวนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูอันดับ สายบวกเขาเรียกว่า Guardian นะผมส่วนสายตัว S ก็คือ tank tank มีความสามารถก็คือแบบ พวกอาวุธหนักอะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ assassin นะครับผมจะพวก sniper พวกมีด หรือไม่ก็พวกวางกับดัก skill ระเบิดของ sniper ของ assassin นะครับผม หรือไม่ว่าจะเป็นปืนพกนะครับผม sniper assassin มีหมดนะครับผมแม่งพูดติดตลอด เช็คอินก่อน อ่า วันนี้ก็จะมาเล่นสักหนึ่งเกมนะครับผม สุ่มไปเลย ใครกลัว อ่าได้แล้วนะผม พอได้แล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผม สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสอง ten six nine eight seven six five four three two one go โอ้ยอ้าว มานะผมสู่สนามรบของ AvatarStar ซึ่งด่านนี้จะเป็นด่านเอ่อ ยึดฐานนะผมอ้าวแล้วกด skill เพิ่มเลือดซะงั้น อ่าสังหารแล้วนะครับผม กด control นะผมเป็นการกลิ้งนะครับผม เสียงคงไม่ดังไปหรอกเนาะ อ่ะประมาณนี้ก็ได้ อ่าได้ค่าช่วยเหลือแล้วผม ซึ่งแล้วก็แอบร้อยได้นะครับผม อ่า แต่ว่า assassin เนี่ยไม่แค่เอ้ Guardian เนี่ยไม่แค่ปืนนี้หรือเปล่าเปล่าครับผม Guardian เนี่ยจะมีทั้งลูกซองนะผมแต่ผมไม่ได้เอามา อืม ป้อมฮิวเลยไป ว้าว อ่าสังหารสองจะขึ้น double kill นะผม ผมว่าเสียงมันดังไปจริงๆด้วยแหละ ไม่เสียงอะไรไม่ได้เสียงปืนมันดัง Triple kill แล้วอือ เลือดเหลือห้าสิบสี่ เออ ลูกซองเป่าเอ้ยไม่ใช่ลูกซองปืนเป่า ถามว่าช่วงนี้ เอ่อแคทเอ็กช็อตเป็นไงมั่งก็ ไม่รู้สิถามว่าทำไมถึงเล่นคนเดียวแล้วเอื้องโดบูมไปไหน แบงค์ไปไหนพบไปไหนก็ ตอนนี้ก็ประมาณสักแปดโมงนะผมยังไม่มีใคร on เฟซกันเลย อืมก็ช่วยเหลือ แหมคนเก่งตรงนี้แหละไอ้หนู ก็บอกว่าใช้ข้อความเขียนสองคำ ใช่ใช่ใช่ เพื่อ อ่ะลืมไปว่ามันใช้คำ ภารกิจสำเร็จ กดเอ่อ A I T ข้างๆปุ่มนั่น มันจะเป็นการทำภาพบน นี่สังหารได้แล้วก็ถูก แทงตรง แทงมีโล่มันก็จะอึดหน่อยนะผม ซึ่ง damage โล่เนี่ยถ้าเรายังกลางโล่อยู่เนี่ยถ้าไม่ยิงรัวจริงๆเนี่ย damage จะไม่เข้าตัวแทงเลยนะครับผม เนี่ยเก็บความรู้นะผมถ้าเราเล่นด่านสมบัติหรือด่านเก็บสมบัตินี่แหละครับผมถ้าเราใช้แทงนะผมเราสามารถถือโล่แล้วก็เดินถอยหลังได้นะ ฟุ๊บนี่ เฮ้ยแทงประชาทัน ได้ แทง ถึงอาจจะอึดแต่ว่าเดินช้านะผมข้อเสียคือเดินช้า แล้วก็ปืนเนี่ยจะเป็นปืนที่มันสายนะผม แต่ถ้าแท้งอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยครับก็มีโอกาสแพ้ได้นะผม รู้สึกทีมเรามีแท้งอยู่คนหนึ่ง อุ้ยอืม ถูกร้อยหลังครับผม อุ้ยเราที่สองเลยเหรอ เนี่ยโชว์ห้าวข้าวเหนียวนี่เราเนี่ย อาจจะไม่ค่อยพูดก็ต้องขออภัยนะครับผม เอ๊ะไม่อยู่แล้ว อ้าว ถูกเพื่อนหลอยซะแล้ว เฮ้ยแทงถ้ายิงจากข้างหลังนะผม damage โล่จะไม่เข้านะผม ฉะนั้นถ้าเราถือโล่เนี่ยเราสามารถเป็นรอยหลังแทงได้นะผม เกือบจะฆ่าได้อีกตัวแล้ว ก็ยังคงไม่ที่สองนะผม อ่ะท่านผู้ชมจะเลือกไหนครับผมผมเดินทางสายกลาง แม่ ไม่ได้กล่อง อ่าภารกิจสำเร็จแล้วก็สามารถได้รับประมาณนี้ ได้รับประมาณนี้ รับภารกิจก็ยอมรับไปประมาณนี้ยอมรับไปประมาณนี้ ภารกิจจะตันอยู่แค่ห้าภารกิจนะครับผม ไอเทมก็จะมีมากมายนะผม อ่าน้ำยานี่ก็จะเพิ่มเลือดถึงแปดร้อยกันเลยทีเดียวถ้าคลิกครั้งหนึ่ง เอ่ออะไรภารกิจอะไรเสร็จแล้วเหรอ อ่ามาดูกันสิ่งนี้กันนะครับผมสิ่งอัปเกรดอาวุธ ไหนเราเอาอันนี้มันนีใส่นะผมเสียค่าหนึ่งหมื่นนะผมจะได้อัญมณีมา ส่วน พวกอวตารที่เราทำเนี่ยสามารถ แบบ ใส่พวกหินพวกอะไรให้มันแข็งขึ้นด้วยแบบเท่แก่งอะไรประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ พอเราบอกนี่ปุ๊บอ่าประมาณนี้นะครับผมจะเป็นปืนที่จะเป็นเลเวลสอง เป็นลูกซองผมเก็บไว้นะผมเผื่อใช้ประโยชน์ได้ อ่า แล้วเกมนี้นะผมมันก็จะมีอวตารรูมนะครับผม เพลงก็จะเปลี่ยน เจ๊ กดสร้าง แล้วรอก่อน สมมติผมจะสร้างสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนตาเขาจะเป็นยังไงนะ เนี่ยปะ แล้วปากต้องเป็นสีขาว สไปเดอร์แมนเรา เสร็จแล้วครับผมสไปเดอร์แมนสมมติจะสร้างเท่านี้พอ อ่าแล้วยังดูนะครับผมเราสามารถแบบหมุน หมุนสามร้อยหกสิบองศา อย่างนี้ได้ด้วยประมาณนี้หรือสามารถจะขยายได้ด้วย ประมาณนี้ครับผม บ้าเปล่า อ๋อ ฮะ หรือเราจะไม่อยากทำอวตารเราอยากจะแบบซื้อเองอะไรเงี้ยก็มาซื้อแล้วผมเติมเงินนะผม ก็จะมีอวตารที่เราไม่สามารถสร้างได้เพียบเลย ความคงทนหนึ่งร้อยนะผมพูดถึงความคงทนนะครับผมคืออะไร ก็คือนี้ผมจะซ่อมความคงทน ซึ่งปืนเราเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า เอ่อความคงทนหนึ่งร้อยแล้วผมประมาณนี้ อ่า ให้มองเลยนะผม สัตว์เลี้ยงก็ยังมีด้วยเจ๊เต้ จะมีมังกรนะผมมีนกแล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมชอบเว้ย แต่นี่มันมายังไง What น่ารักดี แต่ว่าเกมนี้ผมเคยเติมไหมไม่เคยครับไม่รู้เติมยังไงด้วย เราสามารถตั้งค่าปุ่มอะไรได้นะผม อืมเปลี่ยนตัวมาก ประมาณนี้ ท่าทางสามารถซื้อได้ไงก็เข้าที่ร้านค้าครับผมท่าทาง ประมาณนี้ หรือท่านี้ก็ได้ ท่านี้ ท่านี้ หรือจะเป็นท่านี้ครับ มีหมดครับผม ก็นะผมคลิปรีวิวอวตารสำหรับวันนี้สวัสดีครับ